ยกสูงๆยกมือสูงทำเหล็กเวลาจะ แทงคอ
เขย่าออกแล้วก็
อ่า
พอมันเข้ามา
อ่าเขาสามคันเอาไปขายล่าสุดได้คันกี่บาทที่เอาไปขายที่บอกไม่มีตังค์อ่ะ
เรา ยังไม่ได้ตังค์เลย
ก็อะไรไปขายเสนอเขาขายเขาเท่าไหร่
ตอนนั้นเขาบอกให้หนึ่ง
พันเดียว
พันหนึ่งกับ ให้แบบว่าเป็น ยาให้เป็นอะไรเงี้ยให้เราไปปั่นเอง
แล้วนี่ลักมากี่ครั้งแล้ว
ก็เนี่ยมีตั้งแต่ออกมาก็คือว่าผมเพิ่งทำเนี่ย
อ๋อติดเรือนจำแล้วออกมาแล้วมาก่อเหตุ
ไม่คือผมไปทำงานแปดริ้วก่อนแล้วผมก็ ไม่รู้จะหน้ามืดทำอะไรคือจะหารถกลับไปทำงานแปดริ้วแล้วตังค์ไม่มี
อ๋อมูลเหตุจูงใจคือไม่มีตังค์
ครับถ้าเกิดว่ามีตังค่าน้ำมันคือผมก็ขี่ไปทำงาน
แต่มันไม่น่าใช่นะลักทีสามคันเลยนะวันหนึ่งอ่ะ
ไม่ใช่พี่คือ
เป็นขบวนการป่ะเนี่ย
เอาพี่ไม่พี่คือเดินออกมาจากบ้านเลยไม่มีอะไรพี่ก็คือว่าเดินออกมาตื่นมานอนตื่นนอนมาแล้วก็แบบ
อ่า
เว้งแล้วเดินก็เหนื่อยขาก็ไม่ดีเลยแล้ว
อ่า
ใจเต้นเร็ว
ก็เนี่ยเราทำบาปก็เลยเนี่ยบาปกรรมตาม
ผมก็เลย
แล้วนี่ใครสอนอ่ะไอ้ใช้ในถังเนี่ย
สนองเราเนี่ย
อันนี้ไม่คิดว่าจะขายได้เลยพี่เพราะว่าเคยเห็นแต่ข้างในคุยกัน
อ่า
อ๋อคุยในไหน
แล้วผม
ข้างในไหนคุยกัน
ข้างในเรือนจำคุยว่าเอาครีมปักเอาครีมฝังหยกมาแล้วลองเจียดูให้มันเข้ากับกุญแจ
ในเรือนจำ แล้วที่ติดเรือนจำนี้ติดคดีอะไรมา
คดี รถจักรยาน
ลักรถจักรยาน
ครับปล้นรถจักรยาน
ปล้นรถจักรยาน
ครับ
แล้วทีนี้ออกมาก็เลย แล้วทำไง ล็อกเหล็กไงเวลาบิดอะล็อกเหล็กไง แล้วก็บิดเลยใช่ไหม โอเคพอละเดี๋ยวบล็อกเขาพังถ้ามีแผ่นเหล็กนี่จิ้มได้ไหมถ้ามีแผ่นเหล็กปิดอะไม่ได้ต้องคือคันที่เปิดแผ่นเหล็กไว้
ไม่ได้ ต้องปิด
ก็คือต้องเตือนประชาชนว่าถ้ามีรถอย่างเงี้ยก็คือต้องบิดแผ่นเหล็กปิดไว้ถูกไหม ถ้าไหนเปิดไว้ก็เราสามารถแทงคอมันได้ถูกป่ะ
ก็ถีบไปกัน
แล้วขอโทษผู้เสียหายก็เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวใช้ชี้ภาพสองคันนี้เดี๋ยว